สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เราก็มาพบปะกันแต่เช้าแต่เช้าเนาะค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ หรือว่าบางที่อาจจะเกิดอุปสรรคเกี่ยวกับสัญญาณโทรศัพท์อีกเฮาก็บ่รู้เนาะแต่ละวีละวันค่ะ แต่ว่าถ้าพูดได้เร็วทำได้ทันมันก็ดีเฮาต้องเตรียมงานไว้ก่อนอุปสรรคมีไว้ให้แก้ไขนะคะ อุปสรรคอาจจะมีอยู่เสมอค่ะพี่น้องแต่ว่าเราก็แก้ไขไปเป็นอย่างๆนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันพุธที่ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน หกเจ็ด นะคะค่ะมีฤกษ์งามยามดีนะคะพี่น้องแต่ก่อนจะไปเบิ่งฤกษ์งามยามดีฟังกันกะไปก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเฮาก็มาฟังเรื่องอ่าฤกษ์งามยามดีซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเอ่อสำหรับคลิปนี้เนาะสอเขียวจะพาพี่น้องมาพบปะตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียนกุดจับและเซียนอุดรนะคะเซียนกุดจับกับเซียนอุดรนี่จะลงในคลิปเดียวกันนะคะพี่น้องค่ะสำหรับหวยลาวนะคะค่ะแล้วก็มื้อนี้มีฤกษ์งามยามดีก็คือเสริมสวยนะคะเริ่มต้นใช้ของใหม่ๆนะคะสมัครงานใหม่หรือว่าเกี่ยวกับการคุยการเจรจาธุรกิจใหม่ๆนะคะเปิดร้านค้าร้านขายเนาะค่ะทำสัญญากู้ยืมหรือว่าจะทำการได้ก็สร้างสิ่งใหม่ๆนะคะเสริมสวยกะเข้าร้านใหม่ๆหรือว่าจะเข้าร้านเก่าแต่มื้อนี้ก็ขอเปลี่ยนทรงผมใหม่จังซี่นะคะพี่น้องนะคะแล้วก็ทำสัญญากู้ยืมหรือจะทำสัญญาเกี่ยวกับค้าขายที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะพี่น้องอ่าเกี่ยวกับสีมงคลและเลขมงคลนะคะเลขมงคลวันนี้มีเลขเจ็ดมีเลขแปดมีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะเลขที่ไม่ควรใช้คือเลขศูนย์ค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสีที่เป็นมงคลนะคะวันนี้มีสีฟ้าสีดำสีเหลืองสีน้ำตาลนะคะสีที่ไม่ควรใช้คือสีเทาค่ะพี่น้องอ่าเลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้เลือกขวานะคะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะสวัสดีเกี่ยวกับ <coughs> มีตัวเลขของอ่าเซียนกุดจับกับเซียนอุดรมาฝากค่ะในตัวเลขแนวทางของหวยลาวม้วนเดียวจบเลยในชุดเดียวนะคะค่ะแล้วก็ไปพบปะตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยนะคะวันนี้จะไปพบปะกับหวยฮานอยอาจารย์ต้อยนะคะแล้วก็เซียนระยองมาแล้วนะคะสำหรับเลขล่างนะคะชุดล่างหลังจากแตกเจ็ดเก้ามานะคะวันนี้ให้ล่างมาเน้นๆตามคำมั่นสัญญาเลยนะคะพี่น้องอ่าบางที่ก็ลงซาเนี่ยก็ขออภัยครูบาอาจารย์นะคะเพราะว่าซอเขียวกับติดธุระติดงานเพราะว่าพาลูกมาสมัครงานแล้วก็ต้องเดินเรื่องนั่นเรื่องนี้เนาะโอ้ถ้าซอเขียวบ่มานำนี่ลูกคงจะลำบากแย่เลยนะคะรถก็บ่มีขี่นะคะแล้วสถานที่ไปจังซี่ก็ต้องมีแนวอำนวยความสะดวกเนาะใส่เงินก็หลายค่ะพี่น้อง <coughs> สมัครงานที่ก็ บ่แม่นว่าใช้เงินน้อยเด้พี่น้อง เราผู้ใดสมัครได้แต่ละหม่องนะคะเฮ็ดได้แล้วก็ให้อยู่โดนๆนะคะ รักในอาชีพของตัวเองนะคะ พี่น้องให้สมกับการลงทุน ให้สมกับการเดินทางมาไกลต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะค่ะ เข้ามาเฮ็ดงานก็ค่าครองชีพมันก็สูงนะคะ คนในเมืองกรุง เฮาบ่รู้ว่านิสัยใจคอของผู้ใดเป็นจั่งใดเนาะลูกต่างบ้านต่างพ่อต่างแม่มาพ้อกันนะคะ ปานจับปูใส่กระด้งมันนี่ลางคนก็ได้เนาะค่ะ ไม่มีความเกรงใจใครนะคะ แล้วก็ เป็น เป็นสังคมก้มหน้าเป็นสังคมแบบ ผู้ดีก็ดีอยู่นะคะ ผู้เห็นแก่โตก็เห็นแก่โตนะคะ ไม่มีความเอื้อเฟื้อต่อกันก็มีนะคะ อ่าของใช้ของสอยเฮานี่พอรักเก็บรักษาไว้ก็ควรรักเก็บรักษาไว้ให้มันดีเนาะอย่าทิ้งเรี่ยราดนะคะ การอยู่ในห้องเช่าข้างกันติดกันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ คนไทยนี่ถ้ามีอัธยาศัยดีนี่เจอหน้ากันต้องยิ้มให้กันนะคะ พี่น้อง เจ้าสิลูกร้อยพ่อพันแม่ก็สร้างถ้ามีอัธยาศัยดี เจ้าต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะค่ะ เป็นมิตรภาพที่ดีจากรอยยิ้มนะคะ พี่น้องบ่แม่นเห็นคนภาคอีสานมาหรือเห็นต่างถิ่นต่างหน้ามาหน้าเข่งอึ้งตึงอยู่วันมันเห็นของแปลก ห่วย โทรทัศน์อยู่เฮียนบ่มีเบิ่งมาเบิ่งคนนั่นภาคอีสานต่างถิ่นแดนไกลขึ้นมาเนาะมีหลาย ๆ ประเทศที่อยู่ร่วมกันนะคะ ชาวมอญชาวพม่าชาวเขมรอีหยังก็เฮ็ดงานร่วมกันได้ค่ะ พี่น้องเราไม่เลือกชั้นวรรณะอยู่ด้วยกันหมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กับซอเขียวในเด้อค่ะ พี่น้องคะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้เจอกันทุกคลิปนะคะ รวยทุกวันนะอาจารย์ส่งส่งหวยลาวมาให้แล้วนะคะ ค่ะ ลุงส่งส่งเลขลาวมาให้แล้วค่ะเฮาก็จะได้เว้าเป็นในมื้อนี้นะคะลงให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ พี่น้องอะเฮาก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางของ หวยลาวเซียนอุดรและเซียนกุดจับกันได้เลยค่ะ ในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบเจ็ด จ้า ค่ะพี่น้องคะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวนะคะเซียนกุดจับนะคะ พี่น้องงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องวิ่งเด่นบนล่าง สี่ กับ สาม ค่ะ พี่น้องเด่น สี่ นะคะ ตัวประกบมี แปด มี ห้า มี สอง มี หก มี เก้า ค่ะ จับคู่ให้ สี่ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ หก สี่ เก้า สาม แปด สาม ห้า สาม สอง สาม หก สาม เก้า นะคะ ตัวกัน สี่ สาม เม็ดเดียวค่ะพี่น้อง ตัวเด่นเลยนะคะ จับคู่เด่นมี สี่ แปด สี่ หก สี่ เก้า สาม แปด สาม หก สาม เก้า ค่ะพี่น้อง ค่ะชอบกระจัดคัดกระพานค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้องคะเพื่อกันลืมเนาะค่ะซ้อเขียวจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเซียนกุดจับนะคะพี่น้อง หวยลาวเซียนกุดจับงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกเจ็ด วิ่งเด่นบนล่าง สี่ กับ สาม นะคะเด่น สี่ ค่ะพี่น้องเด่น สี่ เม็ดเดียวนะคะตัวประกบนี่ มี แปด มี ห้า มี สอง มี หก มี เก้า ระวังให้ดีกอดคอรัดกันมาได้นะคะสำหรับตัวประกบนะคะ ค่ะ จับคู่ให้นะคะ สี่ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ หก สี่ เก้า สาม แปด สาม ห้า สาม สอง สาม หก สาม เก้า ตัวกัน สี่ สาม ค่ะพี่น้อง ตัวเด่นเลยนะคะ สี่ แปด สี่ หก สี่ เก้า สาม แปด สาม หก สาม เก้า ค่ะแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องอ่าโชคดีจงเป็นของพี่น้องนะคะพี่น้องคะชอบก็จัดคัดกระพานแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะไปติดตามแนวทางของเซียนอุดรต่อเลยนะคะหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกเจ็ด จ้า ค่ะพี่น้องค่ะป้าดหวยเซียนอุดรแม่พี่น้อง มีฮอตซีโตบานนี่ติโอ้แตกซีโตนี่เซียนอุดรดังทั่วแท้ดังทั่วโลกแท้แน่นอนนะคะ อ๋อหวยลาวเซียนอุดรนะคะสิมาตัวใดเฮาก็จัดไป งวดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกเจ็ด นะคะ วิ่งบนล่างนะคะสามกับแปดเด่นสามเม็ดเดียวค่ะพี่น้องตัวประกบนะคะมีหกมีเก้ามีสี่มีห้ามีสองกอดคอรัดกันมาได้นะคะระวังด้วยนะคะเลขพี่เลขน้องกอดคอกันมาเลยนะคะพี่น้อง ส่วนจับคู่ให้นะคะจับคู่ให้มีสามหก สามเก้า สามสี่ สามห้า สามสอง แปดหก แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า และแปดสองค่ะพี่น้องตัวกันอาจารย์ให้มาหางเดียวคือสามแปดค่ะพี่น้อง อ่าส่วนสี่ตัวจับคู่ให้เลยนะคะสี่สามแปดสามค่ะ และสามสามแปดสี่ถูกใจสายสี่ตัวจริงๆนะคะพี่น้อง คันเข่าเบิดสี่ตัวแตกล่างแตกบนพี่น้องเอ้ยสี่ตัวแตกเทวดาเอิ่นเซียนอุดรลุกในเด้อย่านเพิ่นเป็นวินสนอกสลบด้วยเนี่ยคันแตกสี่โตนี่เซียนอุดรดังทั่วโลกเลยนะคะพี่น้อง เอาอะไรมันก็เป็นไปได้นะคะ ความไม่แน่นอนมันก็แน่นอนได้นะคะสองตัวอาจารย์เพิ่นเน้นให้ว่าสามหกสามเก้าสามสี่แปดหกแปดเก้าแปดสี่ค่ะพี่น้องอาฝากไว้กับเซียน อ่า กุดจับกับเซียนอุดรเนาะค่ะเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะอุดรกับกุดจับกับบ่ไกลกันปานใดต่างแค่อำเภอกับจังหวัดค่ะพี่น้องก็เลยเอามาในคลิปเดียวนะคะคลิปพี่คลิปน้องเนาะ เลขพี่เลขน้อง มานำกันค่ะพี่น้อง อยู่จังหวัดเดียวกันดึงใส่กันเลยนะคะพี่น้องบ่ใช่ปัญหาสำหรับการลงตัวเลขแนวทางทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลารีบแคปหน้าจอค่ะพี่น้องหวยลาวเซียนอุดร ยี่สิบสี่ เมษายน หกเจ็ด นะคะวิ่งบนล่างสามกับแปดค่ะพี่น้อง ตัวเด่นสามเม็ดเดียวเลยนะคะตัวประกบมีหกมีเก้ามีสี่มีห้ามีสองจับคู่ให้สามหก สามเก้า สามสี่ สามห้า สามสองแปดหก แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดสอง ตัวกันสามแปดเด่นให้สามหก สามเก้า สามสี่ แปดหก แปดเก้าและแปดสี่ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะค่ะส่วนสี่ตัวจับคู่ให้มีสี่สามแปดสามนะคะแล้วก็สามสามแปดสี่ สี่ตัวนี้มีอยู่สองคู่นะคะพี่น้องอาโชคดีจงเป็นของพี่น้องขอให้สี่ตัวแตกตรงๆมาโหลดพี่น้องเอ้ยจงๆเลยหรือจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งมานะคะในสี่ตัวนี้อืม สุดยอดของโคตรเซียนเลยนะคะเอื้อนมาล่ำมาจานมาละกันสี่ตัวแตกเนาะอ่าพี่น้องแคปหน้าจอโชคดีไม่ใช่กันค่ะเงินไหลกล่องท่องไหลมากค่ะพี่น้องความเจ็บจะได้ความจนใหญ่มี พบปะกันเพียงแค่นี้พบกันไม่คลิปหน้าโชคดีทุกคู่ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ